ได้ปลาดุกตัวหนึ่งบ่ค่อยเท่านั้นแหละ วันนี้นะ
นี่บ่ป่าเจ้านะ
อืม
ตอนนี้บ่
อืม
เออ
พ่อกับบุ้ง
ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาน้อยตัวหนึ่ง
ไม่เห็นเลย
ไปเลยไปจ้ะ
ไปเดี๋ยวสองเงี้ยเอาของประตู
ไปแล้ว
ไปแล้วสิ
คอจัง
พูดว่า
ไปแล้วตลาด โอ้โห จ้า
คอตัวเดียวก็ไปครับ เออเมนเลยดีเฮ้ย
ไปเลยมันรุดออกอันนี้แหละ
เออ เต้นออกเนาะ
เอาไว้ คอเป็นตะไว้อีกแล้ว
อืม บริหัดเรียนดิ
เออ โอ้สองปิ้งไงยังกินเบิร์ดมีปิ้งที่สามอีกโอ้โหสุดยอด
ปีเอาปลาดุกปลาดุกใหญ่ยับเจือ
พูน
อ้าพี่
สุดยอดเลย
ปลา บ่สูงโพดบ่
เบิ่งดูหาปลานี่เจ้าหาปลาสูตรนะฮะ เจ้าจอด
อ๋อ
สูตรคักสูตรแน่
เห็นได้แต่ตัวใหญ่ๆมันนี่เฮ้ย
นี่นี่ปลาสูตร
โอ้ย
ปลาสูตร
มาได้สีมันนี่
เออสามตัวนะ
ปลาดุกกับบักใหญ่ใหญ่ได้ของเพิ่นนะ เออมือของเพิ่นมานี่
มือของเพิ่น
ผมจะมาอย่างมาจะเช่าอยู่ไหน
มือของเพิ่น เนาะ
ครับ
ผมเพิ่นออกมาแต่เช้าอยู่ได้มันน่ะ ออกมาแต่เช้า
โอ้รักอะไรเป็นตะไปเนี่ยป่าครับ ลูกเลิกในเวรยังวะ
ตอนบ่ายเพิ่นแหละบุกเอาแถวนี้
เดี๋ยวบริบริพันธ์ของเฮา
ลีมาแม่
เอาไหมเอาไหม
อ๋อ
พ่อแม่จะแซ่บ
เออให้ไปกินพร้อมไผ
อืม
อยู่ห้วย
ผู้ปีกผู้
แวะชวนแล้วแหละเช้านี่กันได
บ้าน ไปชวนเพิ่นนะ
เออ
อ๋อ
อ่า
ยังห่าวอยู่ยังบ่มา
จะหายลงทั้งลง
ไผบังเทิงพุ่นเหรอวะ บังดินดา
จากว่าเขาไปนั่นนะ
ไปว่านนี่เด้บอกเขาไปว่าน
ได้พ่อใหญ่บ่ เจ้ายอดยอดสุดเลย
สูงแท้
สูงว่ะ
เอาไฟแล้วก่อเขาอีก
อย่างเงี้ยสูงตั้งอีก
เออปั๊บลง เออ
ปั๊บได้ หวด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 
อืมเดี๋ยวฟืนจะอีก
ปลาซุก ทูด
ยอดเลยเรามาเนี่ย ยาม
ยึดไว้ไม่ได้ ใจนะ
นี่หมดนะ
ฮะ
หมดเลย
หมดก็หอยไว้อยู่นอกอยู่น้ำ
ก่อนตั้งเมนูนี้แหละก่อน มันจังนั่น
อยู่กับสูงเนาะ
มาจับตัว
เจ้าสิเฮ็ดบ่กินข้าวกินน้ำนะสิ
นี่วัง วัง
แต่พ่อก็ได้แต่ปลาน้อย
ปลาดุกห้าโต
กินอยู่นี่แล้วว่ะถึงจะได้ขึ้นแล้วครับ
บอกกินอยู่เทิงไปแล้วพ่อกินอยู่เทิงพ่อ
ปูแล้ว
ห้าโต
มันปูแล้วมันเพียงในนี่มันเปื้อนพอแล้วว่า
เออขึ้น
พ่อทองโต
กินอยู่นี่บ่กินอยู่นี่กินกิน
แล้วเทิงหมดแล้ว
เนาะเทิงพอแล้ว ได้หมดลายแล้วมันนี่ มีแต่ปลา น้ำทงน้ำทง เนี่ย เฮามีแต่ปลาน้อย คือ
ป่าวัง นะที่เขาพอวังน้อยเขาเขาเขาพระน้อยๆนะ
อืม อืมนี่ได้ปลาหนึ่งเลย เนาะ
หากจะแห้งก็ผู้ใด
นะเพื่อฮอดตอนบ่ายก็ นั่นเด็กญาติว่าเอาแต่เช้าหลายก็ เพื่อเมื่อหรือเปื่อย
มาจะเช่าอยู่ของไว้ลงมาพ่อครับ
มาฮอดเฮือนมามาเฮือนว่าพ่อไปแล้วว่ะ
ไม่นะ
ตายที่เลย ความ ก็อยากบายหัวของคอใหญ่นี่เป็นจังไดวะสิเอาอยู่บ่
อืม มาอยู่แล้ว
แฮงข่อยสิเอาอยู่บ่เนาะ
มาอยู่ แต่พอยังมาอยู่
เจ้าบ่อยู่แล้วแล้วแล้วขนาดเซียนปลายังบ่อยู่เนาะ
ปัว สองเสือโอ้ย
เออ
บ่ได้บัดนี้
เฮ็ดไปได้จังไดวะ
อืม ไปแปลงหมูกินข้าวก่อน ถ้ามันบ่พอแล้วก็ปิ้งอีกเห็นเลย เดี๋ยวให้เด้กินกินให้อิ่มเด้เอานี่บ่สีนี่ เอานี่บ่นี่ ผัดชาตัวนี้ออกให้แล้วหน่อยเนาะ เออดีนี่สิเอาไป นี่สิ เออ
แล้วบ่ได้ปลาเบิดมีปลาเกิด
พูดเกือบอยู่พูน พูนเกือบในเห็ดอยู่พูน แม่นั่นแล้ว เออ เดี๋ยวกินเลย ชื่อกระยาเข่าพี่เฮาเอามาหลายอยู่
ใช้เข่ากับเดี๋ยวนี้เลย
ไป เฮ็ดเด้เขาเขาซื้อ โอ้ มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกินอยู่พุ่นบ่สิ <laughs> กลุ่มหนึ่งกินอยู่โน่นพูน มีอย่างอีกสิบมือเลย เอาแล้วปลาหน่อยไป
ปลาใหญ่ต่ำ
เอาลงต่ำลงแล้ว เอาพืชใส่อีกเนี่ย ไปตากแดดตั้งแต่เมื่อกันเนาะ ปลากระเปื่อยท่านในเมื่อกระเปื่อยเลย มันปุ๊บทีบอยู่ ยังสิใส่ขี้เมียนแล้วนะ ใส่ขี้เมียนแล้ว โอ้
เกลือมาเลยนะเห็นผัก
มาปรุงอยู่พี่เมื่อเลยเนาะ
เกลือกระปุกเอามีดมาเตาเอาเกียงมาพร้อม
เนี่ยเขาบอกว่าจะเฝ้าเอาแต่เช้าหลาย โอ้ยมันได้พูดแล้ว ย่าแต่บ่ได้ปลาใหญ่หัวปลาน้อยมันไปใช้กับมันงมนะ
มีใครกันได้ตายโต
มัน อ๋อหอนยามันไข่แหละ มันได้ว่าปลาน้อยเด้ โอ้น้ำจนขุ่นเนาะ ปลาน้อยจนง้อมนะปลาน้อยนะ
ถ้าว่าน้ำขุ่นที่เนี่ยเพิ่งก็ได้ได้ปลาใหญ่นะแต่ว่าปลาใหญ่ลี่
ลี่นะอืม
เออ คอนแบบนี้
ลี่แล้วปลาใหญ่นะ
ลี่แล้วปลาดุกปลาคอน่ะยากที่ได้ครับเจ้าบัวนี่ฮะ
มีแต่ปลาน้อยนะมันขึ้นเลย ปลากระบอกน้อยนะมันขึ้นมันงอมมาละ
ปลาหงน้อยนะบอกว่า ที่บ่อยากได้
เป็นยังสีนะ
ฮะ
เออลองของ บ่ได้เอามายังอยากลอง <laughs> ลืมเอามายังลองของอีก ได้อยู่ดอกปุกหนึ่งนะ โอ้ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้ถอยกัน ยังห่าวเจ้าใช่ไหม ใส่ไว้ โอ้มึงนี่มันขึ้นนะ ปลากระบอกเลยเนี่ย ตัวกลางกันนะ
อืม
<laughs> มึงเนี่ยเป็นเพนเพน
นี่เนาะ
เนี่ยสะดุ้งกันได้เนาะ พี่พี่พี่ถ้าพี่มึงเนี่ย
ยังลอย
มึงเนี่ยมันขึ้นนะเห็นเนาะ เออ มันขึ้นเลยมึงเนี่ย เห็นเนี่ย เอ้า ปลาแนวกินเป็นเนาะ ปลาแนวกินเป็น อืม มันห่อนอยู่ยังอยู่เพื่อนซื่อ ห่อนก็ห่อนทิ่มซื่อหรอ แต่สิทาเรายังว่าอยู่กิน อยู่เพื่อนก็ห่อนทิ่มซื่อหรอ โอ้ยหักคอเป็นหยังแต่เว้นแต่เช้าแท้ เวลาของเฮาได้ตัวน้อยตัวหนึ่งเราออกไปเลยจะไปทางไหน เที่ยงกินข้าว กำลังปิ้งอยู่
โอ้ยเขาเจ้ามาเลย เด้ อยาก ทำได้แล้ว ก็บ่มีแล้ว
จับเสียวเราอยู่หม่องเก่าฮะ เจ้ามือข้าโกรธมั้ยจ๊ะ ปลาดุกบ่น่ะ
วัวกินห้ำทำเนื้อวัวน้อยกินก้า เออให้ว่าเป็นอย่างอื่นเพิ่นเลยได้แมลงคนกูจะเอาแปดเถื่อลูกว่าเพิ่นสิบ่เข้าใจ เฮ็ดทีเดียวบ่บ่หมู่ได้แปดเถื่อเพิ่นเว้าอยู่เว้นนี่หมู่พังอยู่หัวโทตายผัว เถื่อเดียวนั่นแล้วบ่ว่าจะได้แปดเถื่อ
จื้อ
ฮะ
<laughs>
เอาก็มีอีหลีคนเว้าอีหลีเลย
เออ
บ่แล้ว เป็นความจริงเลยได้บ้านเฮานี่แล้ว ผู้ผัวนั่นเว้าหยอกเยอะแมลงคนกูจะเอาแปดเถื่อ
เพิ่นจะเพิ่นอยากให้ดิ
เออ อันผู้เมียมันหลดหูน้อยมันพังอยู่บาดแมลงมาเราบ่ได้แปดเถื่อมันโหลดห้าอยากได้แปดเถื่อ
ออกแล้ว เออ
ยอมแล้วผัวว่าเฮ้ย
ออกแล้วออกแล้ว
คำว่าว่าสิเอาให้หมู่แปดเถื่อบ่เห็นได้บ่เถื่อเดียวก็ทั้งยาก โอ้
โอ้โห ไม่ หักเลย หาใหม่เพิ่นเลย แกงปีก็มีเลย ดูว่า อ้าว ดูแล้วปีกเนี่ย
สุกแล้วก็กินแล้วไป
ไปไปไป
ไป ไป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  กินน้ำมูอยู่ดอก มื้อนี้ก็กินข้าวบ่เห็นแล้ว
กินนะเอามาอยู่เขา
ความปวดอยากไปหากินเด้อ ได้ยินข่าวหมู่ไปเธออยากแลดน้ำรถ คำไปลงเราบ่กล้าไปแล้วเดี๋ยวนี้ สิไปลงน้ำเลย ไปลงบ่มีหยัง
เข้าก็โคตร
หืม แกงมาโลดแกงมาพี่ เออ หอย
นี่ละหอยชิลี่นี่นี่
มันได้หน่วยนะเขาแกงไปกินนี่
เอ๊ะไปจี้เบิ่งนี่
นาแกงไปให้หน่วยหนึ่งกินนี่
คำไปบักกับบัวแล้วดูหอยชิลี่เนาะ มีเห็นไข่มันได้กินนั่นไม่ ไข่หอยชิลี่
ไปไปไปกินข้าวแล้วจัง บุกหาปลาใหญ่บัดนี้ โย่มันจึงได้ตัวใหญ่แล้ว ยังกินหอยดิบบ่
ให้อยู่ลุ่มพุ่นเลย
<laughs>
โอ
โอ้สาว้ปีกบักใหญ่
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
สุดไหม เจียวกะ เนื้อนะ น้ำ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 ค่อยๆ นี่เข้ากะเต็มกล้อง มาเลยดีเอ้ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจียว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 ตกแล้ว อืม เอาหมองนั่งคักๆเด้อ
เออ
อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ที่ใส่เจียวนี่นะ แกะออก อามาส่งปุ๊บตลอดได้อ
โอ้เจียวยังแซ่บ
หมดแล้วอันที่เขาเคาะใส่เด้
บ่นะเจียว
เออเจียวบางม่วง บ่มีหมดแดงเอาเลยใช้ม่วงมาเลย
มามามา
ข้าวกินข้าวกินข้าว เจียวม่วงเลย มา
เหนียวรถ
ก่อนอื่นก็จำเพิ่นก่อนได้ไหม จำเพิ่นก่อนเด้อ เออม่วงก็มานะอ่ะ เอา กินข้าวกันเด้อ จะดอนใจจะนา
เบียร์ไปเลย
โชคมาน
ให้หนึ่งไม่
ยังลาบซีดเหรอ
มานได้บัดนี้
เจียวเจียวยัง
เจียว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 ม่วง
เจียวง่วงวะเจียวจ้ำ
เหลือขนม เดี๋ยวทำเจน แล้วสามสี่ก้อนกินเลย
เดี๋ยวเจียวจ้ำเอาลงนี่เลยเป๊ะ
อิ่มท้อง
อืม เจียวลายแฮะ
นี่เจียวจ้ำเจียวพริกดิบ
กิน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 มานี่ลงมือ
โอ้เจียวยังนี่นะ
ม่วง
โอ้เจียวปลาเด็ก